สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ ก็วันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับต้อนรับบอลโลกนะครับ ก็คือ FIFA World Cup Qatar นะครับ ก็อันนี้นะครับเราจะเป็นการ prediction หรือว่าการคาดเดาโดยเกม FIFA กันก่อนนะครับ ทุกคู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าจะทำทุกคู่นะครับว่าก่อนเตะเนี่ย ถ้าเราให้บอทมันเล่นเนี่ย มันจะชนะหรือแพ้เป็นการคาดเดากันไปในตัวครับ ก็ทุกคนคอมเมนต์ไว้ก่อนได้นะครับว่า คิดว่านะครับแมตช์แรกนะครับก็จะเป็น Qatar กับ เอ่อ Ecuador นะครับว่าใครจะชนะนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการพากไปในตัวด้วยนะครับอ่าเรามาเจอกัน Ecuador นี้ก็คือจะเป็นอัปเดตฟอร์มน่าจะทุกคนทุกชาติแล้วนะครับเสียตัวจริง พวกนักเตะที่ติดทีมชาตินะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ มารับชมกันนะครับว่าก็จะออกหน้าไหนนะครับ เราจะใช้บอทที่เป็น Legendary นะครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับว่า มันจะออกมาหน้าไหนนะครับ ไปดูกัน อ่ามาแล้วครับสำหรับ คู่แรกเปิดสนาม FIFA World Cup ที่ Qatar วันนี้นะครับ ก็นี่แอนิเมชันของ FIFA สวยงามครับ ต้อนรับบอลโลกอย่างดีนะครับ ก็ อันนี้เป็นบน Next Gen เท่านั้นครับ พี เอส ห้า นะครับ นี่ นี่แฟนบอลนะ มีไกเซโดนะครับที่เราเห็นเห็นกันนะครับ นี่ก็เป็นแอนิเมชันก่อนเข้าการแข่งขันนะครับ นี่มาแล้วครับ FIFA World Cup นะครับ ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เสียงมันอาจจะเป็นการผิดลิขสิทธิ์ไปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการ เล่นกันไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าแน่นอนโดนลิขสิทธิ์โดนคลิปเหลืองแน่ครับ อ่า ก็จะเป็นผู้พากย์จะเป็นเดเล็กแรกับใครคนไม่รู้นะครับ ดูไม่ทันนะครับนี่ ต้องบอกว่าเขาทำออกมาดีนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับสำหรับบอลโลกนะครับ อันนี้โหมดบอลโลกเฉพาะกิจนะครับ มากันแล้วครับ ลงสนามแล้วครับ นักเตะทั้งสองทั้งสองชาตินะครับผม คลิปแต่ละอันนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ก็ เป็นการ prediction ไปในตัวนะครับผมนี่ ให้ดูแอนิเมชันด้วยนะครับ หน้านักเตะด้วยนะค่อนข้างจะ เนียนใสสวยเลยนะครับ อันนี้เป็น Next Gen บน พี เอส ห้า นะครับผมก็ทายผลกันได้นะครับ ก่อนเริ่มนะครับ อย่าขี้โกงนะครับ ว่าคู่นี้ใครจะชนะในเกมและในชีวิตจริงนะครับนี่เป็นไง แฟนบอลก็โอเคนะครับนี่ Ecuador ครับ ใครบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงจำได้แต่ไคเซโดนะครับผมแล้วก็มีเอสตูปินยาอะไรสักอย่างนะแบ็กซ้ายของไบรตันมั้งครับผม นี่เรามาดูกันเลยนะครับ โอเค ก็ Qatar มาในแผน สี่ ห้า สอง สาม นะครับนี่ สี่ตัวกองหลังนะครับมุนตาลี่ครับอาราลินอาซา ประมาณนี้นะครับกองกลางสองตัวเป็นฮาเต็มกับบูดีอาฟนะครับ แล้วก็ตัวลุกสามตัวครับอาฟิฟอาลีแล้วก็อัลฮาดอสนะครับผม นี่ครับเจ้าเจ้าภาพ Qatar นะครับก็ลงเตะเป็นคู่แรกของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับผม ต่อมานะครับมาดูกันที่ฝั่งของ Ecuador กันบ้างนะครับ นี่ก็ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับที่ลงสนามวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูแผนกันก่อนนะครับ Ecuador มาแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกเนี่ยเป็นโดมิงเกสนะครับกองหลัง สี่ ตัวครับเป็นเอสตูปินยานะครับฮินพานีตอเลสแล้วก็พรีซิโอนะครับกองกลางเป็นไคเซโดกับกูเอโซนะครับแล้วก็ตัวลุกนะครับกองกลางตัวลุกเป็นอิบาร่าเมสาเมนาแล้วก็พาต้านะครับแล้วก็กองหน้าเป้าเป็นวาเลนเซียครับผม เอาล่ะครับก็เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ ก็เป็น Ecuador ได้เคลียร์ลูกก่อนครับนี่วาเลนเซียส่งให้เมนาครับ วาเลนเซียอันนี้เราใช้เป็นบอท legend นะคือเทพทั้งคู่เลยครับไคเซโดส่งให้วาเลนเซียครับเคาะกันอยู่ไคเซโดเมนาครับมีนาส่งให้ไอบาร่าไอบาร่า เอ่อไอบาร่าส่งให้วาเลนเซียวาเลนเซียแทงต่อให้มีนาพาต้าตอกส้นให้วาเลนเซียยิงลูกนี้ติดบล็อกครับบัสซัมนะครับพาต้ายังได้อยู่ครับ Ecuador ได้บอลนะครับผมเลี้ยงเลี้ยงบังบังเอาส่งลูกนี้ไคเซโดหลุดเดียวยิงลูกนี้มันติดอัลซีฟครับโกของ Qatar ครับก็เป็น Ecuador นะครับที่ได้ลุ้นก่อนนะครับผมไม่ล้ำมันล้ำหน้าไปนะครับก็ ช่วงตัวเลยนะลูกนี้นะครับผมก็เคลียร์ครับล้ำหน้าจริงครับผม โอเค เราจะเล่นแค่ครึ่งละสามนาทีเท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวเกินไปนะครับเอาซีฟโยนมาลูกนี้ครับนี่มองเพราะว่ามันเป็นการแค่ prediction กันเฉยๆนะครับว่าจะออกหน้าไหนนะครับ เอสตูปิญญา ส่งต่อให้ไอบาร่าครับไอบาร่าไอบาร่าเลี้ยงจี้ลูกนี้ส่งให้วาเลนเซียวาเลนเซียเคลียร์ให้ปาต้ายิงไกลลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสวยงามครับผมโอ้เป็นลูกยิงไกลนะครับของ Ecuador นะครับพาต้าที่ไม่ได้อยู่ปิ่นเกล้านะครับเป็นคนยิงไปแล้วนะครับสำหรับ ลูกประตูขึ้นนำของ Ecuador นะครับนำเจ้าบ้านแล้วก็เป็นประตูแรกของ FIFA World Cup ที่ Qatar หนนี้ด้วยนะครับกอนซาโลพาต้าครับนี่ครับวาเลนเซียเคลียร์ให้นิดนึงครับแล้วก็พื้นที่โล่งๆได้ส่องตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษเต็มๆนะครับนี่ชกธงสักทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับก็ Ecuador ขึ้นนำแล้วนะครับในนาทีที่สิบสองนะครับโอ้โห ครับเจ้าบ้านเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีครับฮาเต็มส่งให้อาโมเอสนะครับ อาโมเอสตักลูกนี้ออกซ้ายมาให้ทางอาซิฟอาฟิฟนะครับอาฟิฟโยนยาวเข้าไปตรงกลางยังโขกได้ครับเอาเคลียร์ได้มีน่ามีน่าได้บอลครับมีน่า จ่ายต่อให้พาต้าครับพาต้าแทงลูกนี้ให้วาเลนเซียวาเลนเซียมีน่า มีน่าทำอย่างไรมีน่ามีน่าเห็นแล้วมีน่าส่งให้วาเลนเซียยิงลูกนี้ติดเซฟของอัลซีฟครับโอ้ทำกันมาสวยครับ คือต้องบอกว่าผ่านมาแล้วยี่สิบนาทีนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าภาพยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยนะครับ โอเค ก็ลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้นะครับ เป็นของ Ecuador นะครับ พาต้าครับ ผู้ยิงประตูแรก โอ้ยโดนเสียบลูกนี้ไม่ฟาวมันเข้าที่บอลเอาแล้วครับ Qatar ทำยังไง อาฟิฟ อาฟิฟ อืม ก็โดนแย่งไปอีกแล้วครับ ไอบาร่าส่งให้ เอ้า ไคเซโดได้บอลครับ มันเด้งกลับมาครับ ไอบาร่ากระชากเข้ามายิงลูกนี้ โอ้โห ปัดเอาไว้ได้นะครับ อยู่ที่ หูมัมนะครับ โฮมัมนะครับ แหมชื่ออ่านลำบากเหลือเกินนะครับ เลี้ยงเลี้ยงจี้เข้ามาครับ โยนออกมา มันไม่พ้นพ้นนะ มันไม่พ้นอันตรายครับ เอาแล้วครับ มีหน้า อืม ฟาวครับ ลูกนี้ครับ กูรีส่งให้ อับเดคาซิมอะไรอย่างนะ อาเทม อาเทมงัดมาให้ลูกนี้ ติดแองเจโลครับ แองเจโลได้บอลนะครับ ก็เคาะ ค่อยๆเคาะนะครับ นำแล้วครับ ตอเลสครับ เป็นคู่แรกของวันนี้ครับ กลุ่ม A นะครับผม ที่จะเตะกันในวันเปิดสนามนะครับ ผมจะ predict คู่ที่เป็น ไล่ทีละคู่แล้วกันนะครับ คู่ที่จะเตะก่อนเตะหลังอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคู่นี้ก่อนเลยนะครับ คู่เปิดสนามครับ โขกทิ้งไปนะครับ เอาละฮาเต็มฮาเต็มเคาะลูกนี้ไคเซโดตัดบอลไว้ได้เอาละครับ แล้ว Ecuador จะได้สวนแต่ว่าตัวรุก สามกองหลัง Qatar เนี่ยยืนกันเป็นแผงดีมากนะครับ คือ เขาน่าจะมาเขาน่าจะเน้นที่เกมรับก่อนนะครับ คือไม่โดนให้โดนยิง แต่ว่าตอนนี้โดนไปแล้วนะครับ จะมาใช้แผนเดิมก็ ยากหน่อยนะครับวาเลนเซียคล้องมาลูกนี้อ้าวเสียบอลให้อาซีฟครับ อาฟีฟ อาฟีฟได้บอลทำยังไง อาฟีฟจะแทงลูกนี้ก็ติดตอเลสนะแต่ว่าปั๊มบอลออกมาได้ครับ ฉีกออกไปทางซ้ายครับ เลี้ยงจี้ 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 แล้วก็เสียบอลให้พาต้าครับ พาต้าได้บอล วาเลนเซียทำไงครับ ลูกนี้เพื่อนขึ้นไปแล้วส่งแทงทะลุไหมไม่ทะลุครับ มีหน้าตอกส้นให้พาต้าครับ พาต้าเลี้ยง เลี้ยงจี้เข้ามา เลี้ยง เลี้ยงเข้ามา เลี้ยงเข้ามาแล้ว ตอกส้นก็ไปติดอับเดคาริมนะครับผมลูกยังไม่ออก แต่ว่าหมดเวลาครึ่งแรกไปครับ ก็เป็น Ecuador นะครับที่ออกนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของพาต้านะครับ นี่เลยครับกอนซาโลพาต้าครับ โอกาสยิงมีน้อยนะครับ แต่ว่า ได้ได้โอกาสแล้วยิงทำไม่พลาดนะครับ ก็นำเจ้าภาพไปก่อนแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ Ecuador นะครับผม โอเค ก็มาดู ข้อมูลครึ่งแรกนะครับ แบบโดยรวมนะครับ คือเจ้าบ้านเนี่ย Qatar เนี่ยครองบอลสู้ไม่ได้เลยครับ ได้แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไม่ได้ยิงเลยนะครับผม เป็น Ecuador ยิงไป สี่ ครั้งนะครับ ก็ expect goal นะครับ ก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะ เออ การส่งบอลนะครับ ก็ต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ สามสิบ ครั้งกับ ห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับ แต่ว่า Qatar เนี่ย tackle สำเร็จไป สี่ ครับ เพราะว่า ต้องตั้งรับซะส่วนใหญ่นะ ส่วน Ecuador เนี่ยสองนะครับ แล้วก็ Qatar tackle ชนะไปสองนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ โกก็เป็นสองเซฟนะครับ มีใบเหลือง ยังไม่มีนะครับ แต่ก็มีฟาวล์ มี corner มี offside กันที่ Ecuador ทีมเดียวเลยนะครับ เอาไปเริ่มครึ่งหลังกันเลยดีกว่านะครับผมไป ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ ก็จะเป็น Qatar เป็นฝ่ายเขี่ยนะครับ ฮาเต็มส่งให้คูกี้นะครับ ฮาเต็ม ฮาเทม ฮาเทมจ่ายออกมาให้เป็น ชื่ออะไรไม่รู้นะ เห็นไม่ชัดนะครับ อาฟีฟครับ อาฟีฟ ฮาเต็ม ต้องดูนะครับว่า Qatar แก้เกมมายังไงนะครับ น่าจะมาแผนเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ บู บูดีอาฟ เอาเฮดอสนะครับ เอาเฮดอส ทำยังไงครับ ไปอยู่ริมเส้นแล้วก็ไปเสียบอลให้เอสตูปินยา เอ้า แต่ว่า โอ้เสียบลูกนี้ครับ อันตรายครับ แต่ว่ามันก็โดนบอลนะครับผม ไม่ได้ว่าโดนคนเต็มๆแต่อย่างใดนะครับ ปึ๊บ มา ไอบาร่า ไอบาร่าส่งให้มีน่าครับ มีน่าแทงต่อมาให้วาเลนเซีย วาเลนเซียทำไงครับ รอเพื่อน ไม่ส่งส่ง แล้วก็ลูกนี้ครับ พาต้าได้บอล กอนซาโล พาต้า ตัดกลับมาให้มีน่าวาเลนเซียครับ ไคเซโด แทงให้ลูกนี้ วาเลนเซียทำไง ต้องเคาะกลับ แล้วก็ลูกนี้หลุดแล้วยิงไกลลูกนี้แหม่มันล้ำหน้าครับ อือหือ มันล้ำหน้าไป นิดเดียวเองนะครับ ดูครับ goal line technology ทำงานครับ ล้ำตรงไหนครับเนี่ย มันเข่าครับ น่าจะเป็นหัวเข่านะครับ เออ ก็ ล้ำนะครับ <laughs> เขาว่าล้ำก็ล้ำครับผม ตรงนี้ Qatar ได้โยนจากหลังมาหน้าครับ ก็ยังเก็บบอลเอาไว้ไม่ได้นะครับ Ecuador เนี่ยเหนือกับค่อนข้างชัดเจนนะครับ ฮาเต็มส่งให้บูดีอาฟ เอาเฮดอสทำไง เอาเฮดอสตักขึ้นมาให้ เอาแล้วครับ ได้โมยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ลูกนี้เอาโมเอสนะครับ เข้าไปแล้วครับ เป็นประตูตีเสมอให้กับ Qatar นะครับ ก็ แหม โอกาสยิงน้อยมากนะครับ แต่ว่ายิงครั้งแรกนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกของ Qatar ในเกมนี้เลยครับ นี่ครับ จับบอลได้แล้วใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งนะ บอลพุ่งแรงทะแยงซ้าย ไม่ใช่สิ ทะแยงขวาโกแล้วก็พุ่งเข้าไปเลยครับ โอ้ สุดยอดครับ ลูกนี้สวยงามมากครับ เอาละครับ ก็กลับมาเท่านะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เป็นอาลีนะครับ ตีเสมอได้ในทีที่ หกสิบเอ็ด นะครับ Ecuador ก็มีการขยับแล้วนะครับ เอ่อ เปลี่ยนตัวสำรองครับ เอาเบอร์เก้าลงมาครับ เดี๋ยวดูก่อน เอาใครลงมาแทนใครครับ ก็จำชื่อไม่ได้ครับ เป็นพรีเซียโดเข้านะครับ เป็นไอบาร่าปีกซ้ายออกนะครับ อาตัน ก็แทนตำแหน่งกันไปเลยนะครับ เอาละครับ เปิดต่อให้แบ็กเอสซูปิญา ส่งต่อกลับมาให้อาลตัน อาลตันแทงเข้าไปกรอบเขตโทษแล้วนะครับ ลูกนี้ทำไงครับ วาเลนเซียได้บอลบังไว้อยู่ แล้วก็เสียบอลมาให้บูดีอาฟครับ Qatar แก้เกมมาค่อนข้างดีนะครับ ครึ่งหลังก็มีโอกาสได้บุกมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ว่ามันต้องมานั่งตั้งรับอย่างเดียวนะครับ ฮาเทม ฮาเทมแทงออกซ้ายครับ ลูกนี้ โฮฮามครับ อาฟิฟ อาฟิฟแทงออกมาให้ครับ ลูกนี้เอาแล้วครับ มีพื้นที่ไหม ก็ยังล้อล้ออยู่แม่ แต่ว่าส่งลูกนี้มันเบาเกินไปครับ ติดตอเลสครับ แองเจโลแองเจโลมาแล้วแองเจโลแทงให้วาเลนเซียไปไคเซโดงัดลูกนี้แล้วไม่ล้ำครับเอาละครับมีพื้นที่อาตันแต่ว่ากองหลัง Qatar ก็ลงกันมาเร็วมากเลยนะครับ รอรออยู่อ้าวแทงลูกนี้ครับหลุดไปแล้วทำไงครับพาต้ากอนซาโลพาต้าเลี้ยงส่งกลับมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟของอัลเซฟนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับลูกนี้มันเบาครับ แล้วก็ไม่ค่อยมุมเท่าไหร่นะครับ โยนยาวมาครับอืมหม่งได้ครับฮาเต็มฮาเต็มส่งให้บูดิอาฟบูดิอาฟเคาะคืนให้บาซัมนะครับบาซัมออกขวามาทางที่อัลเฮดอสนะครับ อัลเฮดอสกระชากขึ้นมาครับทำยังไงครับพอมีพื้นที่แล้วโยนเข้ามาลูกนี้แหมมันเบาเกินครับก็ Ecuador เคลียร์ออกมาได้ครับ กูเอโซเอาแล้วครับแล้วจะได้สวนแล้วครับมีน่ามีน่าแทงต่อให้อาอัลตันนะครับอัลตันคืนมาให้มีน่าครับ นาทีที่แปดสิบห้านะครับแปดสิบหกแล้วนะครับผม มีน่ามีน่าเคาะต่อให้ไคเซโดครับแม่คูลีกันไว้ได้ครับพาต้าได้บอลนะครับ กอนซาโลพาต้าส่งให้แองเจโลแล้วก็โซเสียบอลไปแล้วครับเอาครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วครับยังไม่รวมทดเจ็บนะครับ ไปแล้วครับทดแค่หนึ่งนาทีนะครับคู่นี้ครับ จะมีเกมบุกชุดสุดท้ายไหมครับเปโดมิเกสนะครับ เปโดมิเกสเคาะน่าจะเอาเสมอไว้ก่อนแล้วครับเนี่ยเอาแต่ยังไม่ครับ แม่ไม่ยอมโยนเข้าไปนะครับ เคาะกันอยู่ครับบูดิอาฟทดเกินมาสามนาทีแล้วครับกรรมการไม่เป่าครับ เคาะกลับมาครับทำยังไงครับเสียบอลครับแล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับคู่เปิดสนามครับ Qatar เจ้าภาพเจอกับ Ecuador ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นาทีที่สองเนี่ยเป็น Ecuador ออกนำไปก่อนนะครับจากกอนซาโลพาต้านะครับ ถัดมานะครับในครึ่งหลังนะครับก็เป็นเจ้าบ้านตีเสมอนะครับจากอาลีนะครับในนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับคู่นี้ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับในกลุ่ม A นะครับ Ecuador กับ Qatar นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรกของเรานะครับนัดเปิดสนามนะครับ นี่ครับสถิติหลังเกมครับมาดูกันหน่อยดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าครึ่งหลังใน Qatar ทำได้ดีขึ้นจริงๆนะครับอัตราอัตราครองบอลขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้จะน้อยกว่าเนี่ยแต่ว่าดูที่โอกาสยิงครับยิงไปแค่ครั้งเดียวครับแล้วก็ได้ประตูเลยนะครับผมก็ค่อนข้างคมกริบเลยนะครับเกมนี้นะครับ Ecuador ก็ ทำได้ไม่ดีพอนะครับครองบอลได้เยอะมีโอกาสที่จะบุกเข้าไปทำประตูนะแต่ก็ทำไม่ได้ก็ออกเสมอกันไปนะครับกลุ่ม A คู่แรก Qatar Ecuador ก็แบ่งแต้มกันไปครับวันนี้ คู่แรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถ้าชื่นชอบเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ ผลเป็นอย่างที่ออกที่ทายกันไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับถ้าชอบเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับก็เดี๋ยว เตรียมไปดูคลิปต่อไปสำหรับคู่ต่อไปที่จะเตะหลังจากนี้เลยเลยครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยสวัสดีครับ